ไอจอนตอนแรกอะแต้มมันอยู่ต่ำกว่าเราเยอะเลยนะเว้ย มันตกมา5 6เลย มันตกมาแบบไกลจัดเลย หมดแล้วนะพี่ผมยิงไปละเกมแรกผมหมดแล้ว
เดี๋ยวไอสัตว์อย่าเพิ่งหมดดิ
Revealing area.
พร้อม
ตามอยู่บอย
พร้อมป่ะคนอื่นอะ
เฮ้ยไอ้นี่ทำลายแถบให้ทำลาย
โอเค ลืมไปมันมี Cypher พี่โทษที
โอ้โห
ตอนพี่พูดทำว่าทำลายแถบอะนิ้วผมไปแล้วไง
ไม่ทันเลย
ผมไม่ได้ดูว่าฝั่งมันมี Cypher ผมไม่ได้ดูมีเจมี Viper อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยแต่แถบอันนี้ทำลายไม่ได้
โซว่าเจฟเรปเปอร์โซว่าขาดกาย
เอโบเอโบ
Toxins going up.
อุ้ย
Spike down B.
เอลโบหนึ่ง
เอ้ย Cypher มาเล่นกับทำไม Cypher มาเล่นกับ Viper วะไอสัตว์
แกนกลางครับ
Scanning ahead.
มีตรงกลางกันดีกว่า
เดี๋ยวมันดอ
ไปไป
โอ้โซว่า50
แล้วโซว่าเล่นกับ
Last player standing.
Sova เล่นกับ Skye
ก็คือพอเจ็ตมันเห็นหลายคนปุ๊บก็
บ้านพี่ไปหาเพื่อนเลยพี่
ไม่เอาเลย
ครับ
เนี่ยไม่ได้เช็ค
ไม่มีนกเช็ค
บาสเก็บเสียงอะไรพี่
ผมเซตนะ
โดนหรือโดนนะ
เจ็ตโซว่า
เฮ้ย spam Sova spam Sova เอ้า
ตายแล้วพี่ วางเปิด วอลดาว
80 80 80 Skye 80
40
ไอ้เฮียมันให้หมดเลยเหรอ
ในหัวเลย
ที่ผมตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
40
ตัวท้ายเหลือหนึ่ง
แต่ปะ
one hit พี่เอ้ย
ไป back site แล้วพี่
back site back site อิง
Last player standing.
เฮ้ยมันหันหามึงอิงมันหันหามึงนะหันมองมึงนะ
เนี่ย
เอ้า
ให้ห้าหัว
โหเฮีย
Revealing area.
สแกนหน่อยพี่
แอนเข้าหลังไซบีสองตัว
อยู่
ซ้ายขวา
เฮ้ย Jett op ปะวะ
double door สองพี่ double door สองสองตัวเดิมเลย
Enemy spotted B.
จะโดนเข้าหรือจะอะไร
เข้าเวลาเดี๋ยวโดนให้
รอ
พี่บอยมาเข้าได้ไหม
ต้องมารวม
มันเอ้ยมันกล้องกลางว่ะมันกล้องดูกลางอยู่เมื่อกี้
ช่างมันพี่
เพราะว่าสกายอยู่
พร้อมครับ
เซตเลยเซตเลย
Deploying drone.
ซ้าย
หา op พี่เอ้ยหา op ต้องฉีกออกซ้าย
เฮ้ยอยู่นี่ออฟอยู่ขวาไกลฮาบอฮาบอ
110
Spike down B.
หลังซ้าย
I've got your trail.
สวย
เฮ้ยไอ้นี่เข้า
โอ้หลังเข้า
โอ้โหไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
Back site เมื่อกี้ปะไม่รู้นะ
เฮ้ยไหนวะ
นั่นแหละพี่เอามา
Hunter.
เอามาดิ พี่เดี๋ยวพี่จะส่องตรงกลางนะยิง
มีชูบนะมีชูบ
เห็นมันชอบโผล่
พร้อมสแกนนะพี่เมื่อกี้
ใกล้บอยดีกว่า
ยิงสแกนให้พี่พอแฟดอะไรแฟดของสกายเหรอ
แฟดสกายพี่พร้อมสแกนเลยออกมาเมื่อกี้พร้อมกันเลย
ไม่มีอ่ะ
สวยพี่
ดูฝั่งซ้ายให้
แต่ว่าน่าจะมาเก็บออฟหน้าเอเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเอน้อย
เฮ้ยโอ้โห
ชาแนล
กลางชั้นสองอ่ะ
พี่เอน่าอีกตัวหนึ่ง
ล็อกก็อยู่
รอ
มาลุมเจ็ดลุมเจ็ด
เดี๋ยวผมล็อกขวาให้ผมล็อกขวาให้
โดนมอลลี่
Revealing area.
ยังอยู่หลังนั่นแหละพีระมิดอ่ะโหไม่เดินซ้ายไปสวย
วอลดาว
เหี้ยอ้วน
โอ้ยไอ้เหี้ยมือ
One enemy remaining.
ไปเจอยัง
ยังไม่เห็น
มันเล่นด้วยกัน
ไปอยู่ซิดิ
My ult is ready. No more.
สวยกาว
ทอมมิดทอมมิดเอาวะเอานะ
อ่ะพี่
เอาพี่
Take flight.
ซ้ายเคลียร์ขวาใกล้เคลียร์หลังซ้ายไม่ได้ดู
Plant the spike.
ก็สแตนแต่
I am the hunter.
กลางตัวว่าจิบหายไม่มีใครยิง
Spike down A.
ยัด
Shock dart.
มีโซว่าอีกตัวพี่ผมดอกอาจจะอยู่ตรงกล่องนะ
หลบมาพี่อย่าไปสู้พี่
Area.
ตะกายหลังกล่อง
อย่าไปสู้อย่าไปสู้พี่
One enemy remaining.
หลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
เหลือหลัง yellow
สวย
เอาละ
Scanning ahead.
แบ็คดันกลับไปแล้วพี่บาสคิวได้ปะ
โอ้โห
เจ็ตอยู่ในเอ
แล้วก็สกายเทอร์นอลตัวหนึ่งบีเทอร์นอล
One down. My ult's ready.
ทูบีป่ะ
พาเนลตัวเดียวพี่ตรงนั้นตัวเดียวตรงนั้นตัวเดียว เดี๋ยวแล้ว มาซีทีได้พี่บาสสโมกกับบันดอหมดนะพี่ วางเปิดให้บีเมน
87
ยังไม่เห็นโซว่า
มันมีมีดนะ
อยู่ด้วยกันแล้วพี่บอย
Get out of my way.
พี่บอยวนกลับบีเมนได้นะ วางอยู่นี่
One enemy remaining.
ครับบอ
โอ้โหเฮียโมแต่ไปมองสแกนมันไม่ถึงกู สวย
ทำไมน้องกัด
ท็อปนั้น
หายละ
เอ๊ะไอ้บีมันไม่น่าแหลมเลย เดี๋ยวลองดูแล้วกันเผื่อแหลมตานี้ อยู่ๆก็แบบเอ้ยเออขอสักหน่อยดีกว่า
มาจริงด้วยไอ้เหี้ย
เพราะว่านาย
ในใคร
โดนออกมา
โดนสวนมันโดนสวน
Nowhere to run!
ได้พี่บอย
Our spike carrier is killed.
Spike down mid.
เชี่ย
โอ้ยเฮีย
บอยรับนี่ได้ปะ
เก็บบอล
ได้
กลางมาตัวหนึ่ง
30 seconds left.
กำลังอ้อมไปตรงกลางตัวหนึ่ง
ผมได้ เดินมา
I know exactly
กลางตัวบีตัว
วางเปิดวางเปิดโอเวอร์หน่อย
Our spike carrier is killed.
10 seconds left.
กลางสอง
Spike down A.
I got the spike.
พี่บอยวางได้ไหม
ฟังได้
ได้พี่
Last player standing.
หมดเลยพี่
Planted.
สองตัวเลย
What's this?
โอ้ยพลาดป่ะ
ที่ไม่อันติไซเฟอร์
เฮ้ย เข้าประตูไหมล่ะพี่
เอาปะมาแกนประตูให้
เออ
ระวังเจ็ดออฟพีคนะพี่
Right here.
ขอวอลด้วย
Revealing area.
บอกกลางไงดิ เฮ้ย โดนยิงโดนให้หน่อย
โอ้ยเฮีย
ดานิเอลโบตัวหนึ่ง
ผมว่าต้องไม่สแกนอันนั้นว่ะ ผมว่าไงก็ต้องสแกน top mid ว่ะ
กายมาจาก
โอ้โห เจ็ดยูเอ
Player standing.
780
Flawless.
120
ต่อตัว
Reloading.
ต้องโดนพี่
ไล่โดนไล่โดนไล่
Deploying drone.
Blocking sight.
Scanning ahead.
ยิงสแกนหน่อยพี่
ชิบหายละ
I've got your trail.
กลางสองไซเฟอร์กับชื่อที่อะไรวะ
เอามาแล้วมาแล้ว
โอ้โห120อะไร
แต่เดโว
Deploying drone.
ไม่มีแถบไม่มีแถบ
Blocking sight.
โอ้โห
Scanning ahead. I am the hunter! Found them.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยไม่ดูทนได้ให้
เฮ้ยหลังมา เกิดเรา
ขวา
Our spike carrier is killed.
ไม่ตาย
Spike down B.
ตายครับ
Headshot.
สวย
ครับหนึ่งพี่บัตร
ครับครับ
มันน่าจะล็อกเนี่ยแหละเพราะบอมอยู่นี่ เฮ้ยพี่บาสเก็บบอมได้พี่
บอมไป
เข้าได้เข้าได้พี่
กลางน่าจะออฟพี่ระวังอุ้ยเสียวจัด
เอาเพโว
Found you.
ใจมันได้
แล้วพี่บาสกูกลับมาไม่เก็บเสียงเลย <laughs> วิ่งใส่เลย
ไปเดี๋ยวชุบไล่ชุบ
Blocking sight.
โอ้ยเฮีย80พี่
กูล็อกไม่โดนแล้วกูแม่งเหี้ย
Last player standing.
Get out of my way.
Spike down mid.
ไม่ทันได้ชุบใครทั้งนั้น
โอ้โห
ไม่ของเล่นมันเยอะจังวะ
Revealing area.
มันเล่นมิดนะ
ติดอีก
มิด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 
เข้าเดี๋ยวมันดอ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
สามตัว
เข้าเอเข้าเอมีตัวเอเห็นตัวนึง
โอ้ได้ตัวเดียว
เอาได้พี่
78 7
ไม่วาง
Spike planted.
หน้าเหลือง
โอ้โห
Last player standing.
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
Scanning ahead.
หน้าบี
กลางไม่มีกลางไม่มี
มี
สามพี่เจสโซวาสกาย
Who?
Enemy spotted B.
เอ้ากลางเข้า
เฮ้ย
Last player standing. Spike planted.
เย้เย้
เป็ดวอเอสแกน top mid ดู map ได้นะกล้องผมสูง
ยกแล้ว
Viper Skye site Viper เข้าไปวาง Viper วางตรงนี้นะเฮ้ยกล้องกูด้วยเหรอ
Spike planted.
เดี๋ยวมารวมแล้วเดี๋ยวจะโดน
Cypher อยู่ main กับ Viper
พร้อมฮะอีกตัวนึง Viper
One enemy remaining.
main เป็ด
main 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 main
เป็ดมีสแกน
ไปกัน
สแกนให้กัดพีค
อยู่ทางขวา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 
คู่เลยกัด
Last player standing.
ครึ่งแล้วพี่
ไอ้เหี้ยทะลุควันเข้าหัว เออดีว่ะมึง
You failed. Now flee.
ไอ้เหี้ย
ตีลังกานะ
ครับ
กลาง
กลางมีนะ
กลางสองตัวสกายกับเจนสกายครึ่งหลอด
มีโซว่าอีกตัวหนึ่ง
อยู่แท่นนะอยู่แท่นนะสองตัว
วอลดาว
เจ็ดก็ครึ่งหลอดเจ็ดฮิวได้
ควันปิดประตูเดี๋ยวมันระวังเดิน top mid ระวังเดิน top mid ไปเลยพี่
สกายสกายโหเฮียยิงกูเกือบตาย
ระวังไปได้ไปได้ระวังแท็บตรงนี้นะเอาที่ผายที่ว่าเก็บ
ปล่อยข้างบนแล้วอะ
มันน่าจะได้ยินนะมาเอ้ยเก็บเสียงพี่วัดเก็บเสียงพี่มา
เฮ้ยมันเข้ามันเข้ามันเข้า
ยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้าดูอยู่ดู map ได้พี่วัดยังไม่เข้า
อยากไปฮิวว่ะเดี๋ยวก่อนนะบอย
ไม่ต้องไม่ต้องพี่เล่นไปก่อน มันได้กลางหมดแล้วตอนเนี้ยการระวังกลาง
ประตูเข้ามาไม่ได้ใช่ปะ
ได้พี่
30 seconds left.
ตอนนั้น
อะไรนะพี่เอ๋ย
ประตูกลางเข้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ A main ได้
ไม่เห็น B ก็ไม่เห็น
ไม่ได้พี่บาสเล่นละไป set wall
A A อย่าเต็มที่
ดูกล้องผมแท็กให้ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง
ละ
10 seconds left.
เฮ้ยยังอยู่กลาง Cypher
Spike planted.
Revealing area. Reloading.
เฮ้ยเฮียพีระมิดแรก
Last player standing.
โอ้โหเจ็ดหรือหนึ่งอ่ะ
Cage trigger. Careful now.
โอ้โหห่วยเหอะ
โอ้โหสู้วินไม่มีปืน
กลางมีอ่ะ
วอลไปนี่
Down.
มีโซว่าอีกตัววอลดาวนะหนึ่ง
เห็นตัวเดียวนะ A อ่ะ
สาม
เปละ
โอ้พลาด110ไอ้เหี้ยหันจังหวะ timing ไปเช็คขวา110นะไซเฟอร์ ชิดซ้ายมานะอิงเมื่อกี้
อุ้ยไอ้เหี้ย Viper ต่อหน้า B เซต B
B แล้วพี่วาดโยกไปเลย
I know exactly where
พี่วาดตายดีกว่าคุยเอ้ยเหม่อนิดเดียวไอ้เหี้ยหันนิดเดียว
Scanning ahead.
Last player standing.
Viper ดันมาฮาร์บอลฮาร์บอล
ไม่เดินหรอ
Where is everyone hiding?
One enemy remaining.
โอเค
สอง
โอ้โหสัตว์ไกลจังอะ
ไปไหนก็ได้
ปะ
Scanning ahead.
A
อามี
Viper A
I've got your trail.
โดน Skye A หมดเลย
Right here. I am the hunter.
เข้าไปแล้ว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 โอ้เหี้ย
One enemy remaining. Spike down A. Team Ace.
ปุ๊บ
Get out of my way.
กลางอยู่แล้วกลางสาม
กลางสามตัวเจ็ดครึ่งหลอดเฮ้ยเดี๋ยวพี่บ้าผมเอาพี่เว้ย
หน้า B Sova
เฮ้ยมันกระโดดอยู่ข้างบนอ่ะ
smoke down พี่บอย
กระโดดอยู่กำแพงกลางไวเปอร์
Sova อยู่ซ้าย
โอ้โห อยู่ข้างล่างไอ้เหี้ยอยู่ใต้เนิน
ยังเข้าไม่ได้ Main สอง
สองตัวสองตัว ใช่พี่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ทางขวา
โอเค
Here.
เนี่ยเดี๋ยวผมจะออกไปอยู่ขวานะ
ได้เดี๋ยวพี่สแกนกัน
เออ
ผมก็กลัวอยู่เหมือนกันพี่
เซต A นะ
Revealing
เฮ้ยไอ้ระวังระวังระวังไอ้นี่เข้ามัน smoke ปิด
มันตุ๋ยไม่จะตุ๋ยน่าจะมีตัว A4 กลางหนึ่ง
อีก
กลางอีกตัว
One enemy remaining.
หมด
ไม่รู้เข้าไปยัง ไม่รู้เข้าไปยัง
เนี่ยไม่เห็น
ออกกล้องดูอยู่ฮะ
ใซ้ายไหมเฮ้ยหน้าซ้ายมี
ไปหลังซ้ายโดนนะโดน
Take flight.
โดนโดนมาโดนนี่เต็มเต็มๆเลยสวย
Reloading. Scanning ahead. There they are.
Viper ตัวเดียว
Yikes.
เอโบ
อุ้ยเอาเยอะเหม่อไอ้ซาดไม่น่าเลยว่ะ ซ้ายพี่ มาล็อกพี่
โดนหน้าบี
โดนป่ะพี่
Deploying drone.
สวยไอ้ตรงนี้เอโบมีนะ
บัวหาย
กลางมีอีกนะ
Poison's off.
อ้าวไม่ละ ไปก่อน
อุ้ย หายละ
Poison orb.
ไปบีไปบี
30 seconds left.
ชุบได้
Remaining.
เฮ้ยอย่า
รออย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ไม่ต้องชุบพิงกันเลย
เอาไปตัดกับยืนล็อกกันไหนดีกว่ากันอิงมึงไอ้นี่
เอาไปตัดพอพี่โดนของ มันมีโดนมี
พี่ยืนห่างๆเลยพี่บาสพี่ยืนไกลๆเลยพี่ยืนรอแอบเลย ไม่มี
ระวังลองบีลองบี
บีแค่บีแค่
เดี๋ยวอ้อมไปบีนะ
บี
เข้าแล้วหนึ่ง
เฮ้ยโอ้เข้าหมดแล้ว
ตี ขาดตัวอะไรอ่ะ
บาสรอพี่รอพี่รอ
Spike planted.
อีกตัวหลังซ้ายหลังซ้ายหลังซ้าย
โอ้ tunnel
tunnel หนึ่ง ผมล็อกขวาให้พี่บาสเดินไปเลย
ตายพี่บาสอยู่ซ้ายตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
tunnel แล้ว tunnel ซ้าย
ไปเข้าแล้ว
Reloading.
กู
ไอสัตว์ ลูกกระสุนหมดพอดีเฮีย
โทษเลยพี่เอ๋ยมันชิปเข้าหมดเลยเว้ยพี่
โอ้โหไม่มีข่าวเลยมาถึงแม่งถึง5บอ4คน
กูแดบไปทางมึงดีกว่า พี่บาสแอบไว้นะพี่แค่รอแบบจังหวะมันปาดแรกอะแล้วพี่ยิงแล้วพี่ถอยเลย ไม่เห็น
เอมีปะ
บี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 
พี่บาสโยกพี่
ครับ สวย สวย
เข้าแล้วสอง ซอยสองตัวในไซตัวหนึ่งแล้วซอยตัวหนึ่ง
ไป-68
I've got your trail.
อ้าว ไอ้เหี้ยนั่นสวยสัตว์
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ที่เราร่า
ผมยิงไอ้นี่พี่ยิงไอ้เมื่อกี้แอนตี้มันอะ แล้วมันทะลุไปโดนไวเปอร์ใน smoke
เหี้ย
โดนแน่
โคตรเศร้า
โดนหนึ่งติ๊กไอ้สัตว์โดนหนึ่งติ๊ก
ไม่มีพี่
มี
กลางหนึ่ง เฮ้ยโอ้โหเหี้ยชิปเข้าอีกแล้ว
ชิบหายละ
อ๋อ
ใช่พี่ ไปหนึ่ง
เฮ้ยอยู่ซอยสองตัวอยู่ซอยสองตัว มันกระโดด
Nowhere to run.
ครบปะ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 
แต่สกายพี่ยังไม่เห็นตัว
แกว่งโดนที่อะไรกูเนี่ยไอ้สัตว์
รอได้พี่
โอ้ย แม่ง
ซอยสอง
Spike planted.
โอ้โห
ครับ
อยู่ดีๆก็แกว่งกันสีมาโดนไอ้ที่หลบได้แล้วตอนแรก โอ้
ยทะลุแม่งทะลุกำแพงเข้าหัวสองนะ
ตามที่พี่บาสขอ
เปลืองไฟ
พี่บาสบอกว่าอะไรนะอย่าเปลืองไฟนะ
อย่าเปลืองไฟนะ
มันจัดให้เลย
ไอ้เฮียแล้วผมมาล็อกหน้า A 3 4 5 win ไม่มาเลยสัตว์
ปกติมานะก็กูยิง
แล้วมันคือมันตี B แตกแบบมันตี B ไม่เข้าตลอดเลยนะ แม่งก็ยังไป
แล้วแม่งเปลี่ยนวิธีเข้าด้วยพี่โดนไม่ใช้หมาไม่ใช้เจ็ตแม่งแบบชิปเข้ามาแล้วยิงทะลุเข้าหัวเลยอย่างเดียวเลย
ทำอิงดิปกติไอ้บอยไม่มาคือพี่ยิงหน้า A แล้วก็พี่กระจายอย่างเงี้ยตลอดอ่ะ
หน้า A นี่เหมือนสมรภูมิของพี่บาสอ่ะ
มาหนึ่งมาสองตลอดไอ้เหี้ยบอยมาไม่มาเลยไอ้เหี้ย
ไม่ว่าพี่บาสเล่นปืนที่อะไรก็ตามแม่งมาหมดจัดแม่งยังมาเลย
ไอ้บอยถือสไนไม่มาเลยไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยแปลกดิไอ้เหี้ย